ที่เด่นเนาะพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันก็อันนั้นนี่รถใด จะคิดเพียงเนาะ
ลงนี่บ่จิตบ่ดอยดอยไหมจ้ะดอยนี้ โอ้ยเนาะ โอ้คมลงคมลง
ใครได้มีใน
คมลงบ่ให้ดอยลงคมลงคมคมลงเออคมลงเออ
เดี๋ยวหามองมองไหนบ่ตั้ง ว่ามีเสียงอีกแล้ว
ย้อนยุกย้อนยุก
เร่ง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 
ระวังเลยระวังเลย แงกแงกแงก
เฮ้ยนะ ออกไป
โอ้
ต้มอย่างเดียว
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาเนาะกา อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของแม่อุษาเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีเนาะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกันนี่แหละเนาะอยู่หน้าบ้าน แม่อุษาพี่น้องเอ้ยเนาะอู้แนมไปทางบ่อแสนเฮ็ดช่างกระตุกกระตัวอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะเฮ็ดช่างคนน่ะเนาะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะเข้าไปทักทายสบายดีโอ้ลมน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นยังไงเนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย อ๋อโอ้ย
มีอยู่มีอยู่
ห้าปีห้าปีก็จะได้กินนะอันนี้ฮะนะ
อ่า ว่าวเสียงดีนะกระตุกกระตัวอยู่เนาะ
แม่บ่มักมันเหิงปลูก
ฮะ
ไม่เอา
อันนี้อันนี้ใครได้ปลูกก็ห้าปีบ่แล้ว
เหมียงจมหยังอันนั้น
โอ้ยบ่จิตคอเลยเนี่ย
เอาม่วงเหรอลูก
เฮ้อบ่จิตคอ
ลูกซะ
คอในมันดิ
เออให้ลูกแล้วเมื่อย
เออคอในมัน
บ่ได้ได้อยู่บ่ในมัน
โอ้
บ่มื้อหน้าแม่สิเอาเด้คือว่าหั่นแหละ
เออเออ
แม่น้ำเจ้าน้ำเด้บ่เอาอันนั้นเด้
เอาบ่เอาในมันนะ เบี้ยเด้อ
โดยโดยแม่แล้ว
เออ
เรื่องระคุมราคานี่ บ่
บอกกัน
แบบว่ามันมันเพิ่นขายเบี้ยเท่าไหร่ไหม
จักแล้วบ่ฮู้แล้วลูก
อืม
บอกว่าถ้าเห็นน้ำตลาดนี่ทำเบี้ยใหญ่นี่สามแสนปลายๆพุ่นนะ
เอาคำว่าเรื่องมีเวียกก็บอกได้ซะได้ไหมเด้อ
โดย ฮะ
เบี้ยสามแสนสี่แสน
เอาคือกันได้
ฮะ
เอาน้ำคือกันเด้อ
เมียงเฮ้ย บ่เบี้ยไหม เบี้ยม่วง
นี่เบี้ยต้นม่วง
เออ
มะม่วงอยากได้
เพราะว่าในมันนี่
โดยโดย
อีกายนี่นะบอต้ากล้าได้อยู่นะ
โดย เอาก่อนที่ว่าไปทางอื่นทางไกลก็สบายดีเด
ได้อยู่ โดยเนาะสบาย้ดีสบายดี
อสบายดีเนาะ
โดยโดยโดยสบายดี
อ่า
สบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของแม่อุษาเพิ่น จังไดนะทางนั้นเฮ็ดกระตุบกระตุ้ยอยู่เนาะ
คนเจ็ดอย่างนั้นเนาะ
อ่าเราเฮ็ดหยังอันน่ะเนาะ เอาไปเบิ่งทางบ่แซนก่อนเนาะให้แม่อุษาเพิ่นนี่ก่อนจักหน่อยแป๊บนึง
เอาขึ้นมาซะ
เอา เอาแม่หยังเฮ็ดหยังอีกอันนี้
หาวิธีอยู่อยู่ดินนี่นี่
โอ้ยเมื่อยนำเด้
โอ้ต้องนักอยู่ได้เหรอ
หนักอันนี้เนาะ เจ้า เจ้าว่าข่อยเบาบ่ ข่อยกับสาวมีนาไผหนักกว่ากัน โอ้ เมียข่อยก็เบาได้เนาะ เจ้าจะว่าว่าหนักได้เราตาเขียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวว่า
ที่เด่นเนาะพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันก็อันนั้นนี่รถใด
ยัง
จะคิดเพียงเนาะ
ลงลงเจ้านั่น
ลงนี่บ่จิตบ่ดอยดอยไหมจ้ะดอยนี้
อ๋อ
โอ้ยเนาะ โอ้นั่นนั่น
เอามาผ้ามาอยู่อ่ะ
อืม
อ่า
เอา
มันน้อยบ่ได้คือเก่า
บ่ได้บ่เชน
ฮะ
มัน
อำมองคือขึ้นโชว์บ่กล้าเว้านะ
เนาะ เอ่อตอนนี้กำลังสิพากันเคลื่อนย้าย
มาใส่ด้วยตะ
กอง ดินกองทรายพี่น้องเอ้ย
ตุกตุกเจ้าคือหลายให้นะ
เราบ่ได้ปะได้อันนะ เฮ็ดเอา
อ่างมากอยู่แล้วหากมันเสีย
เอา
อากาศเพิ่นน่ะนะ
บ่บ่เป็นหยัง
เป็นยังบ่ขาดบ่
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพอดีคือเขาโชว์ได้นะ
ขาดดอกขาดดอกเนาะ นี่เออนี่โอ้ย
ว่ากุ้ย
โอ้ ยงามปานเต็ม
เงียบปานตาน
เห็นป่ะ ได้ได้ได้แล้วโอเค
โอ้
นี่
เพื่อเจ้าไปใช้อังมากเต็มนี่แล้วกด
อยู่บ่ได้เด้
บ่ช่างบ่ตาดีเนาะจักเอิ่มจักเอ็มเลย
ฮะ
เอาลูกข่อยพาจะเออ
เออเสอะ เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า
อันนี้อันนี้น้ำคามนะครับ
ไอ้เนาะไอ้เงี้ย
เอออันนี้มาข้ามได้นะ
เออ
มา
ยังคิดยังนะ
ส่วนเองเลย
เอาเลย
เดี๋ยวจุกเลยเอาไหม
เอาดินบ้องก่อนเอาดินบ้องก่อน อย่ามันสิแตกนะ เอา
ไอ้ที่สิบ่ให้ครับว่าเอ้าคือพากันนั่นเด้อน่ะ
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อ่า
บ่เฮาเฮาต้องง่ายๆได้ครับบ่ง่ายบ่ได้นะเพราะว่า
ให้ดอก
อืม
ทางทางรถเป็นไว้ง่ายบัดนี้
โอ
คอยว่าชว้นชวนน่ะได้อยู่แต่ตอนน่ะลงนี่ฮะชวนลงอีก
ก็ได้ อืม
ถกลงหมดแล้ว
ที่ถอด
เนาะ
ถกลงบ่ได้ถกลง
ได้บ่ล่ะ
บ่ได้บ่ใช่
ช่วงนั้นมันน้อยแล้วก็ก็ยุกขึ้นเลยบัด
เออไอ้ฉันแล้วค่อยว่านะชูยู่เข้าไปรีบบ่จิตเคลียร์ใช้รถได้
ลองลงเบิ่งอ่ะ
ว่ามันเฮียได้บ่จิได้น่ะ
เหี้ยบ่
เดี๋ยวก็บ่เบิดดอกเดี๋ยวมันลงไปฮอด
น่ะมันได้ลง
อืม
รีบมัน ยังบ่เต็มรีบ
เอา เกินง่าย ดินทรายเมอุสาพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด
สบายดีเด้
อพี่น้อง
นั่นเทื่อ
อเนาะ
เด้อเนาะ
นั่นเทื่อทั้งที่บัดน้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆเนาะ
โดย อืม
ว่าเพิ่นชวนถ่าได้ค่ะเออ
บ่ได้มีเวียกหยังเนาะได้แหละ
เนาะ
เพิ่นชวนถ่าก็ได้นะ
เออเขาต้องเอาตัวเปียกลงลงนั่นก่อน มันไหลลงออกวะ
อ่ะเนาะ เกินง่ายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งครับเบิ่งครับ
ดูดูให้บ่เสียนเพิ่นนั่นดู
เอาบ่เชนจับเองเลยบ่
ถ้าต้องจอดล้อเอียงมาสิ
เอา
โอ้ยเนาะ
นี่บ่
ว่าเอาไว้ห้ามครูมันสิเตะ
เนาะ
ไอ้ช่วยกันเขาได้ได้แหละ
ไผจะเป็นคนอยู่บ่จิตบ่
บ่คอนบ่จิ ลองเบิ่งอ่ะ
เจาะดีดอก
คอนดีพี่น้องเลย
เขาเลยดิ บ่มันแห้งมันเปียกเด้
เฮ็ดกันแบบจ้อๆเราได้พี่น้องเอ้ย
มามามา อันนี้ก็คือทางทีมงานของพี่น้องเลยก็กำลังนาสามัคคีเนาะอ่าเพราะว่าแต่ละคนนี่มีแต่คนดุมันพี่น้องเลย
เนาะ เนาะ
เอามันอากาศมันบดเลย
อากาศมันครึ้มครึ้มฮะ
เจ้าจะค่อยบ่
อ่า
เจ้าจะค่อยบ่ค่อยนาง
แม่นอยู่ไปจักแหละ
ค่อยขอลงคลิปอยู่ได้
เออยังลงคลิปบ่
คอยว่ากูฮอดล่อแรงนั่นผู้ใดนี่เนี่ย
คำผู้ใดลงคลิปวันนี้นะบ่
กลัวเด้
ฮะ
ทันข่อยเด้อคำมาอยู่นี่นะ
กลัวกลัว กลัวกลัว
กูว่าเวียด
กลัวว่ามันใหญ่เด้
บ่ทันแล้วว่าบ่แซนบ่จักบ่สัญญาณบ่แฮงเนาะ
กว้างต่างหลัง ที่ตัวไอ้ใดก็ตัวข่อยนั่งหั่นเต้นดงๆลง
ข่อยนั้นมันลงได้แต่โดนนะข่อยถ้าน้องใจเฮาสามชั่วโมง
บ่ได้
เ
เอ
เลย
อนั่นบ่
ออ
ลงได้แต่โดนนะข่อยบ่ปล่อย
รอรอพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่นะบ่จิตมีสัญญาณแห้งก็มูเอาอีก
ได้บ่จิ ใช่ใช่พ่อบ่ทำนี่
อืม
เอาอีกอีก
เอาอีกเลยบ่
อ๋อเอาอีกเลย
เห็นว่าบ่จิตจ่อยๆก็ได้อยู่ได้นี่เนาะ
อืม
เอ
เนาะใช้ทางแม่อุตสาหแล้วไปใช้แล้วบ่ให้เฮาบ่นี่
เอ้ยอยู่ใช่นั่น
อ่ะค่อยค่อยค่อยชวนช่วยได้ค่อยค่อยจีเมื่อป้าเนี่ย
เออสิเมื่อแล้วบ่เฮาน่ะ
โว้วจะว่าจากมุ้งแล้วนี่
เอา เอาข่อยบ่ได้เบิ่งมุ้งเบิ่งยาม
ป้า
อ่านั่นที่มากันลูกเอ้ย
หนึ่งเข่าบ่
เออแม่ว่าจะเฮ็ดกิน
เออเห็นรถเห็นรถ
เอ๊ะเฮ็ดกินเออ
โอ้เบิ่งตีล้อแล้วเลยกูนะ
เออกินกินเราแวบได้กินเรา
เอา
โอ้
แวบได้ลูก
ลืมลืมเนาะลืม
โอ้ พัก
อืม
พักกันช่วยใจช่วยใจหมดเลย
เนาะ
เออ
เอาแม่อุตสาห์เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็
มาเห็น
ได้บ่นี่
อ่า
กินเลย
ตามสบายตามสบายแม่เอ้ย
ใกล้ๆเนาะบ่ใช่ ใช่ได้มันได้
เนาะเนาะ
จีบ่
อันนั้นจะไปฉากอันชิบไปอะไรเอาไปชูก้อนมืออื่นไปชูก่อน
ไปฉาก มันจะไปฉาก
เออไปชูก่อนลูกมืออื่นก่อนนั่นแหละที่คอยชูแถวนี้เลยไพ่มีแนวชูไหมลูก
มีบ่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามงลงก่อน
หยุดหยุดหยุดคมลงคมลง
ใครได้มีแนวชู
คมลงบ่ให้ด้วยลงคมลงคมคมลงเออคมลง
เดี๋ยวเดี๋ยวหามงมงไหนมาตั้งยังมา
สาวให้ตั้งคุณบ่ตั้งตั้งกับวิทย์อยู่วิทย์เดือน
แม่นแม่น แถว
เอา
อยู่
นี้แท้นี่
เอาลงหมดอ่างนี่รถนี่
มงอ่างนี่เนาะ
อยู่เลย อยู่เลยอยู่เลย
เออเออ
มามา
อยู่ไปอยู่ไป
เอออยู่ช่วยไอ้ลูก
ห่างเลย
เออ
บอด
เออ
โอ้เอาว่ะนี่
พี่พี่มาหามพี่
ยกยกยก
มันจะมาฮักบ่
บ่มันบ่ได้อันแขกมันบ่ได้นักปานนั้น
โอ้
โอ
โอ้
รถล่าม รถล่ามรถใหม่
เอา
เอาบาด ไม่ยัง
ใช่เอาเชน
รถล่าม
ใครใครอยู่ใครอยู่
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เว้ย
มาวันนี้มาท่าตัวนี้วันนี้
เนาะน้องบาดมือด้วยตัวนี้เด้อ
กันได้เนาะ
ระมัดระวังได้พี่น้องเอ้ย
ครับอาจจะช่วยมาช่วยเอา
เนาะตัวเอา
พอย่อขึ้นรถ
ย่อย่อขึ้นรถได้อยู่
น่ะนะ ข่อยกำลัง อ่า อ่า
อืม
เอาทีตามาเชนได้นะ
โอ้
เห็นว่าแห้งกะ
โห
เนาะ
เนาะ
ช่วยไปเรื่อยพี่น้องเลย
จะ ได้ง่ายได้หรอเห็นว่าจ้อยเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาหรอได้ เนาะเออพี่น้องเอ้ย
จอยกับจอย
อันนี้
พอดีแล้วเนาะ
พอดีเลย
จอย
อ
นี่
กับจอยมีเหือมีแห้งไปอย่านางนี่นะชูนี่นี่
ืม คักเลย
อืม
ตา
เห็นยังเห็นยังอ่ะ
เห็นยังบ่ตา
เฮ้ยเจ้าสิแล้ว มาได้ได้เจ้าล่ะ
เพิ่นเอามาปลูกแล้ววะ
เออมาเยี่ยงอยู่
อันนี้ไร
เออ บ่แต่ว่าเฮาเฮาหมวยถมเด้อ
อืม
เฮาเฮาเอามาฮอดพี่ เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
เพิ่นให้เฮาจัง
บ่บ่
บ่ได้
ไอ้ยังยังเนาะ
เฮ้ยเฮายังสิได้ นั่นยกเมื่อวานนี่มื้ออื่นก็มาตอนนี้บ่เปอร์เซ็นต์
เออก็
คือเป็นประเภทกองแห้งกองหยังนี่แม่นได้ง่ายเบิดแม่นบ่
แม่น ง่ายง่าย
โอ้โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นสิเครื่องเฮือนหม้องนี้เด้
พอทางสร้างเพิ่น
ตอนแรกน่ะกูไปยังบ่ใช่จังตั้งมื้อนี้สาวมันอยู่นี่แล้วก็เทมื้อนี้แล้วก็สิตั้งกันพุ่นบัดนี้ว่ามาเฮ็ดตัวนี้มันเริ่มขึ้นจ้าบาดนี้เฮ็ดเรื่อยๆบาดนี้นะเฮือนเพิ่นน่ะ
อืม เออโดย มันสิเจาะบัดนี้เนาะรถกระเทิน
แม่น ลืม พี่น้องเนาะคันว่ามามาเฮ็ดหม้องอยู่อยู่นี้เนาะ
เออ
ค่อยได้ดอนเนาะ
โดย
หม้องอยู่นี่ก็บ่ได้อีกหม้องนี้เนาะ
บ่ได้คือเก่า
บ่แต่ว่าบนเขาเฮ็ดรถน่ะได้อยู่น่ะ
บ่นี่แห่มันก็สิบ่ได้กว้างซำนั้นบ่จิเจ้
อืม
หาต้องยาวออกมาพี่เนาะมันก็
คันว่าเฮซ้ายไปลงบนนั่นเบิดน่ะแสดงว่าเรียบร้อยนะ
น้อย บ่ได้เครือ
มันก็บ่หึงหรอก
พอที่มันกับว่าเฮาเอาหันเอานี่มาเลยก็มันก็แบบ
เป็นอันหอมบ่
เออ
บ่บ่ได้ห้ามื้อน่ะบักหำสองคนสามคนนี่เห็นแล้วเบิดจะไปสิใช้
เพิ่นเพิ่นแม่นแม่นเฮาก็
แต่ในเตือนเห็นอะไรเนาะ
ว่าน้องๆเพิ่นได้ยู่ยู่ไปนำมันนะ
ฮู้อยู่ว่าว่าเฮ็ดได้ใดนี่วิธีเฮ็ดน่ะ
อืม
เฮ็ดเด้อจวนจวนจวนเด้อหำเด้อ
เออ
เฮือนเฮาเด้นี่ได้
คอย เอ่อคอย
เฮาเฮ็ดก็เฮือนเฮาแล้วไวเด้อ
ย้ายไปเรื่อยๆ
แม่น
น้ำเฮ็ดเวียกมีแต่ปะ
ฮะ แม่แสดงว่าเจ้านี่ตั้งใจดีเนาะ
เรา
ผมว่าแล้วเนี่ย
เราได้บอกได้ได้เราพ่ออย่างเมื่อหาลูกแล้วเนี่ยมันจะ
ว่าอะไรข่อยเนาะ โอ้เพิ่นจะให้ผู้เปลี่ยนได้นี่นะเออครับเนี่ย
เนาะ ย่านเยอะข่อยเบิ่งเบิ่งคักแล้ว
เอ้าโอ้ยเจ้านี่
โอ้ยเพราะมันหลายหลายคนเลยว่านี่ตีล้อเพิ่นเป
มามา พอแล้ว ได้บ่
พอบ่
ไปเออเออพอ
เอาเนาะอันนี้เอ๊บ
ตีล้อเพิ่น
ไปชินั่งมึงก่อน
ขบลงมาจิตขบลง
ผมลงผมลง
เออ
ไปเลยครับ
เอ๊บ
ขาขาบ่บัดนี้
โอ้
ว่ามีเสียงอีกแล้ว
ย้อนยุกย้อนยุก
ปิดเลย เคตั้งไว้บัดนี้ โอเค
โอ้ยคัก
อากูยังสบายกว่าเก้าประเทศเป็นรถ
โอ้ยคักอีดีนี่เนาะ
เนาะ
ม่วนเชยเพราะ
เออ กลัว
นั่นคือมันแหลนี่บ่คักปานใดเด้
เออนี่มันห่มชื่อเนาะ
เออมันช่วงมันช่วงกับแรงมันทมอยู่เด้อ
ช่วงแรงมันขึ้นชื่อพี่น้องเอ้ย
อาห้ามจับอยู่ซั่นน่ะ
ย่อช่วยกันนะ
ขึ้นเลยครับ ขึ้นทางรถ
อืม
เออ
คนก็ลุกกุ๊กกัวเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าฮะว่ามันก็บ่ได้ยากเด้นี่ฮะเว้ย
อืมบริยากคือคิด
เออเฮ็ดรถ
เออ
ผู้ใดสิเป็น
เพราะว่าที่รอให้ต้องเติมกันเนาะ
ต้องเติม
ผู้ใดสิเป็นรถมือมืออื่นก็เป็นเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
โอ้ย
ผู้ใดสิเป็นรถแมคโคร
เป็นรถบัดนี้ ไอ้โค
อันนี้คือเฮ็ดให้อ่า
อ่า
ทางน้องเพิ่นฮู้ว่าเฮ็ดแนวใด
แม่นแม่น
อ่าเป็นแนวทางให้น้องๆเพิ่นแม่น
เอาบ่มีล้อเด้จ้ะ แต่ว่า
เอาอีกบ่
แต่ว่า
เอาอีกบ่ได้ไว้ได้
เอาเนาะก็แล้วแต่เจ้าเด้อเนาะ
ระวัง ระวังใส่อันนี้กับล้อสองล้อหนึ่งนะอันใดหลายๆกว่ากัน
อันนี้บ่ หนึ่งกับสองมันก็ตัวนี้มันสิหลายกว่าเนาะว่าเสียเนาะกว้างจังหลางอยู่
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ กว้างกว่าล้อแรงนะแต่ว่าตัวนั้นมันสิง่ายกว่าตัวนี้
แม่น แม่น
ล้อแรงนะ
ถกอ้าถกอ้าดูดิ
เออ
แม่น
เพิ่งเอาตัวเปียกลงพื้นก่อน แล้วก็ตักตัวแห้งเทิง
โอ้โอ้ ระวังได้ว่าจิเด้เด้อเงาทางโกสามีหน้าหายกากแล้วแหละนะ เนาะ อ่าตัว
เบิดพี่น้องเนาะ ตามรถเพิ่นว่าโอ้สิพออยู่บ่เพิ่นว่านะ
เออเพิ่นรอซ้ายนี่บ่
แม่เบิดทั้งสองนี่แหละ
อืม
จังได๋ว่ามันจะเข้ามัน มันเฮ็ดเบิ่งก่อนว่านะ
โอ้เนาะ ทางแม่อุตสาหแล้วก็กำลังเกียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่มันค่ำไปเด้
มันค่ำแล้วแต่เว้นค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นข้าวยังน้ำเพิ่นก็ได้
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำควันไฟกระลุกกุกกัวเนาะ
น้องเจ้าบ่เบิ่นรอนี่เจ้าไปเบิ่งเพิ่นเด้อ
อ่า โอ้ไปเนี่ยเนาะข่อยอยากไปอยู่ได้แต่หาเพียนเจ้าชวนที่
เออบ่ใช่นะไปที่เมื่อยแล้วนะเมื่อย
ฮะ
บ่
ไปเช้าเมื่อยก่อนเนาะไอ้ว่าก็
กับข่อยก็อยาก กับข่อยก็อยากไปอยู่แต่ว่าซุมเจ้าชวนให้พ่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำหั่นนะใจว่าเอ้ยเฮ็ดเล็กๆน้อยๆตังลี่ขี่ตักเช้าหั่นนะ
ไปไหนบ่ตามอีก
มาเปะพุงว่าซั่น
เออมาได้มาไปพุ่งแห้งดีว่ะ
อ่า ข่อยยังคักแล้วเสียบ่ได้ใจ
เนาะ
บ่ข่อยจับกล้องเนาะใจพ่อพี่น้องเพิ่นก็บ่จักเก่าแล้ว
เออ มาไปเจ้าให้วันนี้
อ่า
จะอยู่ไปวันนี้
เออเอาโอ้
ไปเอา โอ้ย
ยเนาะ
ฮะ เร่ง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 
ระวังเลยระวังเลย แงกแงกแงก
เฮ้ยนะ ออกก่อน
โอ้ ปอชันเลยบ่
เฮ็ดน้ำเฮี้ยงเลย
โอ้เนาะ เนาะบ่ธรรมดาเด้อว่าจิตนี่
เออ
จับผู้เดียวก็ได้เลยได้ลายเติบได้เอาไปมากะสามล้อได้เนาะ
สามล้อ
อ่าพวกนี้ก่อน ได้สามล้อเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ว่าไปได้เติบมันน่ะเนาะ
พุกไปครึ่งครึ่งกองเนาะ
กองเครื่องกอง
เอาขอบมุกขอบใจไทยๆเนาะทั้งบ่อแสนบ่อจิตพี่น้องเอ้ย
ต้อมไว้ก่อนเด้อ
มีหยังต้อมอีกบ่น่ะ
ต้อมเลยเนาะ
เอออันน่ะเนาะคอยว่าสิไปก็บ่ได้ไปเทื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ว่ามันเจินเด้
เออต้อมขึ้นให้มัน หอมแล้วก็น้องๆเพิ่นน่ะอ่าตอนแรงเนาะหรือว่าตอนมันโฮมไปสิแหละพากันชวนไปน้ำได้มื้อเล็กน้อยก็เอา
แม่น
พอนบางไปน้ำ
แม่น
เจอฮอดมื้อเพิ่นมาเฮ็ดเป็นกองเฮกองชายยังกินเทินอยู่นี่บ่ได้ได้
แม่นแม่น
แม่งน่ะถามเจ้าบ่ควรบ่น่ะ
เพิ่นสิมาเคิงนี่บ่เวียน
โอ้ย
เพิ่นสิมาเทมาวัดมาเคิงไว้ก่อนนะ
อื ม เพราะว่าบางเทื่อเนาะเพิ่นอ่าว่างพุ่นเพิ่นสิมาเคิงอ่า
มาเคิงไว้
หลุมเสาไว้ก่อน
แม่น
เออ แต่ว่ามือ
ติดตามไปนั้นเบิ่ง
เนาะรุ่นเบิ่งรุ่นชมน้ำกันเนาะ
เนาะ
ว่าสิมือใดพี่น้องเอ้ย เอาว่าแล้วก็ข่อยไปหาแม่อุตสาแล้วก่อนพอแล้วบ่เชนเลย
โอ้ย
เช้าเมื่อยซะ
เมื่อยกันบ่
เออเช้าเมื่อยก่อนเจ้ากันเนาะเพราะใหญ่คลิปเจ้าอีกชวนกุนๆอีกเว้ยเนาะ อ่า กระดูกข้างหักได้พี่น้องเอ้ย ปาดตัวใส่นะ ครัวแล้วล่ะบ่โดยโดย เฮ็ดกินยังอะนะ
เฮ็ดกินเลยเฮ็ดเลย
เนาะเฮ็ดเลยตามสบายเบิ่ง อ่าขอมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเข้าเฮือนครัวก่อนเข้าเถียงเจ้าเถียงนายต้องระมัดระวังเด้
จักอะไรเป็นอะไรนะลูกมันหลายอย่างโผด
บ่ระวังหัวแตกโลดแท้
แม่นแหละนี่เด้เฮ็ดฮอดมื้ออื่นไปแล้วนี่เออมื้ออื่นก็บุดมื้อ
มันมันบ่เน่าบ่แม่
เอากระเทศชุบหมดเด้ลูก
เออเฮ็ดชุกไว้
โดย
อืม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 
บ่ได้มีตู้หยอกตู้เย็นมีทางและแบบนี้แหละ
หวังว่าสิบ่เข้มเนาะ
โดย
อ่าเอือบไว้แล้วบ่นะ
ยังยังไปล้างก่อนบัดนี้
อืมเอาเอาตามสบายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
เต่าอีกเข้าไปนํกับขับแคบมาได้ก็ได้
เด้อฝนสิตกแล้วบ่ จังได๋เจ้าคือมาน้ำลูกน้ำผัวดีแท้สบายดีเนาะสามีนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาข่อยเช็ดไว้ซี่ก็ได้บ่เห็นนะ <laughs> เนาะข่อยเคยเห็นเป็นอยู่ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเอาแหละพบพ่อกันอยู่บ้านแม่อุตสา บ่แสนจะลองลองชิมแล้วบ่น้ำ
พอลูกอ่อนมันยังเมื่อยเห็นว่า
หวนใต้หวนเหนื่อยเนาะ
กินฮอดลูกแล้ว
ก้นออกฮ้อนได้เบิ่งก้นออกฮ้อนแล้ว ก้นออกฮ้อนแล้วเบิ่งนี่ เออพ่อเล็กข่อยกลัว
ใส่เวลาไปทางกันกู
เนาะ ชี้เบิ่งดูว่าน้ำ <laughs> บาดาลเพิ่นนี่เป็นได้ได
นี่พวกแล้ว
เค็ม
ก็บ่ได้เข้มรสชาติแบบ
น้ำ
การกินเรื่อย
น้ำคำบ่
มันจะออกแบบกลิ่นหอมเลยนึง
ชมชมผมผมชมบ่
บ่ บ่ได้ต้มนะ
เออ
อ่าได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อืม
อืม
กำลังคิดถึงข้าวไปจังเลย
ดังที่หนึ่งเขาบ่ได้เราสิคั่วนั่นเด้เฮ็ดกินเราว่าเฮ็ดกินชื่อบ่แสนบ่แสนบ่ให้พ่อเมื่อเราอะให้กินข้าวก่อน
ทายก่อนบ่
เอากินข้าวกินน้ำ
เออ
อ่าเฮ็ดบอกให้เว้าอยู่
เนาะโอ้ย
ที่จริงเราบ่ได้เว้าได้บ่แสนเนี่ยเคยเว้าซื่อ
เอาไว้กินเนาะ
อืม
ฮ้อนฮ้อน
เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าโตทางแม่อุตสาห์เพิ่นใช้นาเกียมผ้าเกียมมีดดึกถึกระปบไหมเพิ่นเห็นว่าเจ้าชื่ออาวุธให้เราอยู่เนาะ
อาวุธอย่างอีกเนาะ
จักแล้วเจ้าเบิ่งอยู่บ่
แต่ว่าสิบจกกันมาเถิกบ่
เฮ้ยเจ้าชื่อเสียมจกบ่
เออสิบจกแล้ว
นั่นแหละอาวุธนะจ๊ะ
แล้วใช้คอยเฮ็ดเรื่องเนี่ย
เออ
แต่ว่านี่ใช้อาวุธนะบ่
เอ้าเจ้าได้ยินบ่ว่าตาว่าว่างั้นนะ
เนาะ
เออ
เข้าใจ
บ่าวแสนซื้ออาวุธให้แม่อุสาว่าซั่น
ชื่อนี่นี่นะชื่อ
เนาะ
เออ
เออ
ชื่ออะไรก็เฮ็ดให้พ่อได้บ่เบียด
เออเฮ็ดอันนี้ให้พ่อ
เฮ็ดให้พ่อได้
เออบัดอยู่นำพ่อเฒ่าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเทมจักดาบอยู่
เป็นเป็นเป็น
เป็นอยู่บ่
อยู่
ระวังได้บ่แสนเด้เนาะอ่าผู้ดีครับโปะครับอุ้ย
แน่นะ
อืมคืออยู่เก่ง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 ผ่านผ่าน เอ้า นี่นะ โอ้โหโอ้ยพี่น้องเอ้ยตายแล้วก่อยเนาะ เมียเราเร่งเราได้เบิ่งนี่ไปเบิ่งคักแท้เนาะอ่าเบิ่งก่อนเบิ่งมุงก่อนจักมุงแล้วบ่เสีย
ได้แหละเพิ่นน่ะ
ออกไผออกแล้ว
กำได้บ่
ออกแล้ววันค้านผูกแขน
วันอังคาร
แม่น
นี่วันศุกร์เนาะ
วันศุกร์ออกมื้อนี้แหละอ่าออกมื้อนี้แล้ววันค้านผูกแขนเราว่าโอ้บ่ติแล้วแล้วเนาะหามุงยัง
โดย บ่หาโมงยังแล้วบ่
แม่น
อ่าบ่ได้ต้องก่อยกันจังว่าสิอ่าตามเมื่อ
โน่
นะผู้พ่อพ่อลุงอ่อนก็ตามไอ้เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเนาะ
อ่า
เออข่อยก็มากับพ่อลูกงอนก็เมื่อก่อนเอาพ่อลูกงอนกันข่อยก็หากันได้ปีนึง
เออ
เนาะพี่น้องเอ้ยเออคือทางว่าเสียนนี่ผ่านแล้ววิทย์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางอนุนก็ใหญ่ละ
เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วอันนั้นน่ะพี่น้องเนาะ
เนาะเป็นไงจะไปจะไปหับเขามื้อนี้
แม่เพิ่นได้ไปหับเพิ่นมาได้มื้อนี้
สาวขิงคำคือเก่าเนาะ
เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นไปหับไปทาง
โอ้โดยโดยแต่เก่ากับงานงานแพ็คคู่เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็อยากออกมานำ
เนาะเอาก็คือสิแบบซี่เด้ซะเนาะอ่าผู้นั่นก็เร่งข่อยอยู่สิได้เมื่อลีได้บาดนี้เด้อ
โอเคเนาะ
โดย
ปลอดภัย
กลับไปแล้วบาดนี้เนาะ
เมื่อกันแหละ
พี่น้องเอ้ย
ช่องกับคือสิเป็นมื้อใหม่ผู้ใดมื้อนี้เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนแต่ว่า
ก่อนเด้มื้อนี้
ของน้องแววตาก็เรียบร้อยแล้วอ่าทางวอตาเพิ่นใส่ให้แล้ว
แต่ว่า เพิ่นมื้อใดกันเนาะ
แม่น
โอเคโอ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาสกลับเด้อเด้อบัดนี้เด้อเนาะโด
ว่าฝนสิตกบ่ตกเนาะเพิ่นก็
ย ตกอยู่ยังสิตกอยู่
ปิดไปเลยพี่น้อง
ชุมเจ้าบ่ได้ห้ามบ่ว่าอ่าปิดประตูปะ
ทำอยู่นะ
เนาะปิดประตูปะ
ทางอยู่กินนี่
เออ
อยู่ที่ทาง
เนาะ
เดี๋ยวเอา
สบายดีเด้อเนาะสบายดีครับปะอลีบัดนี้เนาะ
ดีบ่
เอาทั้งแม่ครัวเฮาเนาะสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะสบายดีฝุ่นอยู่ในทับในหูฝุ่นเนาะโดยโดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ โดยโดยหุ่นเห็นแต่อยู่ในคอกพุ่นแหละเราก็ได้ขออนุญาตนำเนาะเอากลับป้าเด้อบ่จิตเด้อบ่จิตชาวมีนาเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
เมื่อไรมันจะ
โดยโดยโดยเอานำหน้าพาทางก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าทางพ่อลูกอ่อนเฮาเนาะอ่าเร่งรีบเฮงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าจักสิว่าจังใดเอาพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งให้เราก่อนช่างกระโดดเรียแถบบ่อตานี่เนาะ อ่าเข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าชีวิตพอลูกอ่อนเนาะ อ่าก็เป็นแบบนี้แหละเนาะคนมีลูกมีเต้า
โอ้ย
เฮ้ยเล่งข่อยกระโดดเรียแท้
ฮ้อนเนาะ
เออจะฮ้อนบ่ข่อยบ่เชื่อจักนิ เพราะว่าข่อยเบิ่งมุ้งเออจะบ่ติแล้วแล้วว่าพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาในรถในรักเนาะทางเขาบ่เซนเพิ่นก็จักหน่อยก็คือสิได้กลับคือกันเพิ่นว่า เนาะอ่า
ยังจะไปส่งซองอีกได้
บ่เราว่าคือสิได้ติดหนี้เพอเบิ่งมุ้งแล้วมันค่ำเพิ่นว่า
ไม่เนาะ
มือใหม่มือใหม่เนาะก็คือสิได้ลงมาพี่หลายมืออยู่อ่ากำลังว่าสิถามมา เวียกงานแม่อุตสาแล้วบัดเบิ่งเวลาหน้าที่ก็ถือว่ายืดยาวเนาะพี่น้องเนาะยืดยาวแล้วก็
โอ้ยังสิได้ลงมานี่เรื่อย
แต่เว้น ค่อยค่ำ ลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าคือใช้กลับขึ้นเมื่อเพราะว่าทางบ่ตานี่เมื่อค่ำเมื่อมืดบ่ได้ อ่าย่านลูกน้อยหอยกระตาเนาะพี่น้องเนาะให้ห้องหรือว่ายากในการเฮ็ดเวียกนั่นแหละมันอ่า คนในครอบครัวมันน้อยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อ่าแบ่งหน้าที่กันบ่ได้คืออ่าตอนยังลูกยังอยู่ในท้องเลยพี่น้องเอ้ย ได้ได้ได้ยังได้ได้อีกแล้ว
โอ้ยเบิ่งบอจิตสอนแม่อุตสาขับรถ
เออ
ลืมถ่ายเบื้องหลังแล้ววะ
เนาะคอยรถโป๊ตกตกใจดีเลยคนกลุ่มแล้วเนาะ
ชี้เขา เฮ็ด
แต่ว่าในกล้องบ่จิตเนี่ยจักสิจับหรือบ่
ก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นดอกเนาะพอเราปินกล้องหน้าเด้
บ่เห็น
ว่าแนมเบิ่งทั้งตีนพี่ว่าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเตะขี้ดินควันกลุ่มเลย
คนกรุ๊บดิ
เอ้ยแม่นแม่นแม่น
ไปเช้ากันเมื่อเด้อบาดนี้เด้อพี่น้อง
ห้องบอกแล้วเนี่ยบ่เชน
ไปใช่เด้อเมื่อเด้อ ไปไป
โอเคโอเค
มีปุยเนาะถึงเมื่อค่
อ่าทุกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากำลังกาเกียมกันเฮ้ยนี่เอาละบ่
ำเอาเร็ว
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวลืมสิดอกเนาะชื่อตัวสิพันเนาะ
โอ้สิบพัน
ตัวสิพัน
ไม่เคยเห็นเนี่ยตัวสิบ
ไล่เองไล่เองซื้อเอง
เอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่อยากให้น้องๆเพิ่นเอาไว้
แม่นเพราะว่ายันน้องเพิ่นไป อ่าจบชีวิตมันพี่น้องเอ้ยยันน้องๆเพิ่นไปนอกมันนั่นล่ะ
เราไปเลี้ยงใช้ขวด
ไปเลี้ยงใช้ขวดจะยังยันมันตาย อ่าจึงได้ผู้วังหันคือเห็นไอ้สมบัติเพิ่นโทรมาบ่
โทรผลิต
เออโทรมาลิดบ่คือได้ยินว่าอึ้ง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 อยู่
โทรมาข่อยชื่ออึ้ง
เออชื่ออึ้งนี่นังนะ
ชื่ออึ้งไปต้อน
ต้นไผ่น่ะ
ต้อนแล้วเนี่ย
เอ้า
โลสองแสนเฮ็ดได้ไหมพี่น้องเอ้ย
อ่าคือคือว่าซั่น
เงินเดือนยูทูบเท่านั้น
คือว่าแล้วคือว่าให้เจ้าชื่อไปต้อน
ไปต้อนยากนี่เดี๋ยว
เอ้า อยากมาไหนเจ้าชื่อไปต้อนมันข่อยงงแล้วข่อย
เดี๋ยวชื่ออึ้งมาต้อนแน่ตลาดตลาดชิโนมันหลายว่ะ
อืม
โอ้ยวะเดือนยูทูบนั้นออกว่ะ
อ่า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 โทรมาอยากให้ซื้ออึ่งไปตอดพี่น้องเอ้ย
อึ่งมันหลายแล้ว
โอ้ยข่อยก็บ่เคยพบเคยเพาะหากำลังได้ยินบัดนี้แหละข่อยก็ได้
ข่อย ข่อยข่อยเลยว่าอึ่งมันเป็นแต่แพงแล้วว่ะ
อืม
กินหยังวะโอ้ยมาก็ปล่อยละปล่อยลงหม้อแล้วข่อยว่า
อืม อืมเว้าตรงๆใช่พี่น้องเอ้ยสำหรับบ่าวเวียดนี่คืออึ่งนี่บ่บ่ได้ค่อยกินพี่น้องเอ้ย
อย่า
สามสี่ปีขึ้นหลังที่บ่ได้กิน แต่ก็บ่ฮู้ฮอดรสชาติใช่ว่ามันเป็นแนวใดนะพี่น้อง อ่า
ข้าวเลย
ข้าวเนาะ
เอา
ข้าวเดียวเบิดบ่
เอาเดี๋ยว
เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่ากัน
โลหนึ่ง โลหนึ่งสองแสน
โลหนึ่งสองเอ้ย
เป็นเงินบาทเป็นเงินบาทสองร้อยกว่าบาท
เอา โดย
แม่นบ่
เอ้ยเอ้ยเจ้ยสองสองแสนเนาะสองแสนนี่ก็ร้อยร้อยกว่าบาท
ประมาณนั้นแหละเนาะ บ่ได้ สี่ร้อยพุ่นแหละ
เออแม่นแล้วเนาะอ่าสี่ร้อยสามร้อยปลาย
อ่าสี่ร้อย สามร้อยแก่ๆ
แม่น
เพราะว่าร้อยหนึ่งหกสิบพัน
แม่น เอาตอนนี้ก็กำลังกายหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องน้ำใสพี่น้องเอ้ยอ่าจึงได้หมึกทั่วแล้วห่วงหมดแล้วบ่พี่น้อง เบิดแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนมเบิ่งท้องฟ้าเนาะก็ครึมๆในจักหน่อยก็คือฟ้าสิลงฝนสิตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
เห็นบ่ได้อ่า
อ่า
ได้อ่าจับไผ่ตู้ไรลุงเฮิม
เนาะข่อยบ่กล้าเข้าไปดอกข่อยยันถึงผ้าละว่าตรงๆซะได้ยินไอ้เฮิมว่าบ่นั้นรถ
ต้องย่องได้ย่องเอา
ผมสิต้องย่องแล้วเอ้ยเพิ่นสำหรับที่ว่าเคยเข้าไปหานะ
ย่อง
คันว่าว่างามนี่ไผจนใหม่หม้อ ไผจนใหม่หม้อได้น้อง
ลืมเลยดิ
เออเอาเราลืมเด้
ไม่ได้เอาอยู่บ่
เออ จังว่าเนาะคืออันเทือนตะมอมอยู่ อืมพี่น้องเอ้ยเอากะคือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พบกันเนาะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ทางอาเวียดเองก็
นี่ ห้องน้ำแล้วทำนี่พอดีงาม
คือสิได้ขอโตลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยจังได้ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของอาเวียดไปเนาะท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาท้ายนี้ทางอาเวียดเองก็คือสิขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดีีสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย